นี่คือเจทริสตินและก็พี่เบนทั้งคู่คบกันตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี และก็คบคบเลิกเลิกจนเฮียมอเร่แซว
They break up, they make up, they break up, they make up.
ที่มารายการนี้เพราะเจทริสตินมีลูกแล้วสองคน และก็แน่ใจว่าเด็กๆนั้นเป็นลูกของพี่เบน เพราะว่าไปตรวจ ดี เอ็น เอ กับแฟนเก่ามาแล้ว ปรากฏว่าไม่ใช่
I got my ex-boyfriend tested when I thought Charlotte was his. But the test came back that he wasn't the father. Ben was the only other guy I was with.
แล้วจะเป็นใครได้อีกนอกจากพี่เบน ส่วนพี่เบนก็บอกว่าถ้าเป็นลูกของเขาเขาก็ยอมรับ แต่ไม่ขอไปคืนดีด้วย เพราะว่าเจทริสตินนั้นนอกใจเขามากกว่า ยี่สิบ ครั้ง
She cheated on me. She cheated on me at least twenty times.
สรุป
When it comes to five-month-old Madeline, Ben, you are the father. To two-year-old Charlotte, Ben, you are not the father.
ทุกคนและทางรายการมีคำถาม ในเมื่อพี่เบนก็ไม่ใช่ แฟนเก่าก็ไม่ใช่ สรุป ลูกใคร
So who do you think is the dad?
It has to be my other ex.
Is he?
ซึ่งแม้แต่เธอเองก็ยังไม่แน่ใจ